สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ ช่อง ศุภกานต์สมุนไพร จะพาท่านผู้ชม มาชมสมุนไพรที่เกิดขึ้นที่ ตามป่าโคก ตามหัวไร่ปลายนานะครับ สมุนไพรชนิดนั้นก็คือ ว่านเพชรน้อยนะครับ เชิญมาดูได้เลยครับ ตามมาดูเลยครับ นี่แหละครับเจ้าว่านเพชรน้อยนะครับ ลักษณะของเขาก็จะเป็น ไม้ พุ่มเล็กๆครับ เป็นว่านลักษณะของว่านต้นเล็กๆครับ เหมือนที่ชื่อเขาว่านเพชรน้อยครับ ว่านเพชรน้อยนี้เขาจะมีเพชรน้อยแดงกับเพชรน้อยขาวนะครับ ไอ้ที่เห็น ในภาพที่ผมนำเสนอนี่คือเพชรน้อยขาวนะครับ ใบเขาจะเรียวๆอย่างเงี้ยครับ อยู่ครับเจ้าลีลีเนี่ยครับใบลีลีนี่ก็คือ เพชรน้อยสีขาวนะครับ เขาจะนิยม ปลูกไว้เพื่อเป็นสิริมงคลภายในบ้านครับ เชื่อเรื่องโชคลาภครับ เป็นของขลังนะครับ สมัยโบราณเขาเอาไปปลุกเสกทำมวลสารต่างๆในเรื่อง แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ โดยที่เขาแบบใช้หัวในส่วนของที่เป็นหัวของเขาครับ ใช้ดื่มกินเวลา ออกรบนะครับมันจะ ป้องกันการ ทำให้เขาเรียกอะไรอะครับก็ทำให้ บ้านผมเขาเรียกหนังเหนียวครับ เหนียวตามความเชื่อครับ ก็คือ อยู่ยงคงกระพันชาตรีครับแคล้วคลาดปลอดภัยจากอาวุธต่างๆนะครับ ครับโดยที่ใช้หัวนะครับ เดี๋ยวผมจะขูดหัวให้ดูนะครับ หัวในส่วนหัวที่เขาใช้ ก็จะเป็น เนี่ยครับหัวท่านผู้ชม ก็จะเป็น พืชที่มีหัวใต้ดิน อย่างเงี้ยครับหัวมีกลิ่นหอมครับ ใช้ตรงส่วนหัวครับ ไอ้เจ้าเพชรน้อยนี้ รู้สึกว่าในธรรมชาติเขา มันเหลือน้อยแล้วครับค่อนข้างจะมีน้อยวันนี้ผมก็เลยจะนำเขาไป เลี้ยงเพาะพันธุ์ไว้ที่บ้านผมนะครับ ก็ ขุดไปอย่างนี้ครับ ขุดรอบๆครับ ดึงขึ้นมานะครับ ให้ดินเหลือติดไว้บ้างครับถ้าเราแกะหมดก็จะเห็นเป็นหัวของเขาแบบนี้นะครับ เมื่อกี้ผมบอกว่าจะให้ ดูแค่ เพชรน้อยสีขาวพอดีเผอิญมาเจอสีแดงครับผมนี่สีแดง เขาจะออกดอกสีแดงนะครับตัวเนี้ย ใช่ไหมครับคุณติ๊ก
ปอกดอกสีแดง
ครับ
ดอกสีขาว
อ๋อปอกตรงนี้สีแดง
เมื่อกี้ ครับ ครับ
ดอกจะเป็นสีขาวท่านผู้ชม
ครับผมเขา
แต่ถ้าเป็น ตัวเนี้ย คือเพชรน้อยขาว
ครับ
ปอกสี
ปอกสีเขียว ปอก
ดอกสี
ขาว
ครับดอกสีขาว
เขาจะเกิดอยู่ด้วยกันครับ
ครับมันจะมีสองอย่างนะครับสังเกตดีๆท่านผู้ชม
ครับลำต้นสีเขียว
เพ ชรน้อยขาวเพชรน้อยแดง ครับ ครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมก็ได้พาท่านผู้ชม มาชม ว่านเพชรน้อยแล้วนะครับมีทั้งตอนแรกบอกว่ามีสีขาวพอดีผมไปเจอสีแดงด้วยได้สีแดงมันต้นหนึ่ง ครับ สมัยปัจจุบันนี้ เขาปลูกไว้เพื่อ เป็นสิริมงคลภายในบ้านครับ รักษาคุ้มครอง เรียกเงินเรียกทองเข้าบ้านครับ เป็นไม้ประดับก็ได้นะครับ เพราะว่า เขาเลิกรบราค่าฟันกันแล้วก็เลย หันมาปลูกเป็นไม้ประดับ ไม้มงคลภายในบ้านเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ หาก ท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ หากท่านผู้ชมที่สนใจว่านเพชรน้อยนะครับ สามารถติดต่อที่เบอร์ 0810477917 นะครับ ผมก็จะ หามาให้ท่านผู้ชมได้นะครับ